มะนาวติดดอก ออกผล ลูกดกเต็มต้นแบบนี้ครับ ทำยังไงครับให้มะนาวของเราติดดอกออกผล ลูกดก เต็มต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปี แบบนี้เลยครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพ่อเพลิน Channel ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะครับ คิดสิ่งใดให้สมดั่งใจปรารถนา ทุกคนทุกท่านขอให้ร่ำให้รวยนะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำปุ๋ยน้ำครับ ปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเรา ให้ติดดอกออกผลลูกดกลูกใหญ่เต็มต้นนะครับ และอย่างก็คือเก็บกินได้ตลอดทั้งปี ด้วยวิธีง่ายๆ แล้วก็ไม่ยุ่งยาก ของใช้ในครัวเรือนของเราเนี่ยครับ สามารถนำมา บำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผล ลูกดกลูกใหญ่เต็มต้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับ พ่อเพลินขอคนละ หนึ่ง Subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปเลยครับ เราไปทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเรา ด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ ก่อนที่เราจะนำไป บำรุงให้มะนาวของเรา ลูกใหญ่ ผลเนียน ใบเขียวโตไว ด้วยสิ่งนี้นะครับ อย่างแรก ก็จะมี กาแฟหนึ่งซองครับ ในกาแฟก็จะมี ไนโตรเจนสูง ซึ่งไนโตรเจนจะเป็นส่วนประกอบ สำคัญของ ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ และโปรตีน โดยพืชต้องการนำไปใช้ในการเจริญเติบโตอีกทั้งยังมีฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับ อย่างที่สองก็จะมีนี่ครับ เครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีโปรตีนวิตามินมากมายครับ อย่างที่สาม โมโนโซเดียมกลูตาเมต เร่งรากเร่งการเจริญเติบโตของให้ต้นมะนาวของเราแข็งแรงโตไวนะครับ ในอย่างก็ขาดไม่ได้ก็คือน้ำซาวข้าวนะครับ ในน้ำซาวข้าวก็จะอุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่และมากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ลูกใหญ่โตไว แข็งแรง ติดดอกออกผลกันเลยนะครับ และอย่างหนึ่งก็คือ สามารถ ไล่แมลงกำจัดแมลง ได้ด้วยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับก่อนอื่นนะครับ ให้เราเตรียมน้ำซาวข้าวนะครับ หนึ่งแก้วครับ เสร็จแล้วใส่กาแฟลงไปเลยนะครับ เราไม่ต้องไปผสมน้ำร้อนก็ได้นะครับ ในกาแฟ เสร็จแล้วตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังครับ เราจะใส่ไปสองฝานะครับ แบบนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ขาดไม่ได้นะคือนี่ครับ ผงชูรสหรือว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนั่นเองครับ หนึ่งช้อนแบบนี้ครับ หนึ่งช้อนครับใส่ลงไปเลยครับ เสร็จแล้วให้เราคนครับคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงมะนาวของเราให้ ลูกใหญ่โตไวผิวนวลเนียน และอีกอย่างก็คือสามารถบำรุง พืชผักต้นไม้ที่มีผลได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น มะม่วง หรือว่ามะเขือพริกก็สามารถบำรุงได้หมดนะครับโดยปุ๋ยน้ำของเราแบบนี้กันเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เราเตรียมน้ำเปล่า หนึ่งจุดห้า ลิตรใส่ป๊อกกี้มาครับแล้วเทปุ๋ยน้ำลงไปปิดฝาให้แน่นเขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วเราก็นำไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาวได้เลยนะครับ ฉีดพ่นอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง หรือ สิบสี่ วันต่อ หนึ่ง ครั้ง ฉีดช่วงเช้า รับรองครับคุณผู้ชมครับ มะนาวของคุณผู้ชมก็จะติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น และอีกอย่างก็คือเก็บกินได้ตลอดทั้งปี นี่นะครับเป็นวิธีง่ายๆนะครับในการ ทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดี ครับผม